ความตระหนี่ถี่เหนียวนะไม่ดีละ ตีตันอั้นตู้ปิดทางตัวเองนะไปไหนแทนควรจะได้ไม่ได้นะ ควรจะมีไม่มีอำนาจความตระหนี่เจ้าของที่มันเคยทำเจ้าของมาเนี่ยมันหักปิดหักกั้นหักพาหลบพาหลีกความมั่งความมีไปเสียแล้วมีแต่ความจนไหลเข้าและเข้าเพราะความตระหนี่ถี่เหนียวเป็นทางพาให้เดินมาดั้งเดิมให้ระมัดระวังอันนี้ให้อุตส่าห์พยายาม ทุกข์ยากลำบากขนาดไหนให้ทนนะ เราทนนี้ทนเพื่อแก้ข้าศึกคือกิเลสตัวสร้างความทุกข์ให้เรา เราสู้นี้เราสู้ด้วยอำนาจแห่งธรรมที่จะเอาตัวรอดออกไป ทุกข์ก็ต้องทุกข์ ยอมรับว่าทุกข์ทุกข์นี่ทุกข์เพื่อสุข แต่ทุกข์เพื่อกิเลสนี่วิ่งตามกิเลสนี่ทุกข์เพื่อมหันตทุกข์ไม่มีทางบกบางลงไปเลย